สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ ตัวเล็กๆนี่เขาลำนะคะ โอ้โห อะไรข้าวเนาะนี่ โอ้โห น่ารัก
โอ้ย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  เข้าจังหวะมากเลย
ดูตัวน้อยมาลำนะคะ สวยจัง
ดูเขาโยกขาน่ะ อายไหม อายไหมล่ะ
อืม
อาย
อายเขาไหม
ยายคำใสอายไหม
อายค่ะ
เดี๋ยวมารับเป็นเพื่อนหน่อย
เดี๋ยวค่อยกินลูกลำเสร็จก่อนแล้วก็กิน
โอ้โห
เดี๋ยวลุงจิมจะให้ค่าไอศกรีม อันลำลูกลำ
อุ้ยสวย
เอาไม่ลำแล้ว
เอาลำลูกล
ลำเลยลำเลยลูก
เร็ว แม่คำใสลำมา
ยวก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 ลำเลยลูก
เขาเรียกว่าศิลปินในหัวใจนะคะ คุณหนาคุณหนา
สุดยอดเลยนะคะ
โอ้โห
ำสุดยอด
โอ้นี่ดูมีเอียงด้วยนี่
โอ้โห
มีจีบนิ้วด้วยอ่ะ
เออท่านี้เลย
เขาถามมาหน่อย
ดูเขาไม่เขินกล้องเลยนะ
โอ้สุดยอด
เขาไม่สนกล้องเลย
สุดยอด
คุณหนา
เอาแม่ผู้ใหญ่พาลำ แม่ผู้ใหญ่ไปพาลำแล้วโอ้โหสวยเลย
โอ้หนูจะไม่ลำเท่าน้องมั้งนี่
เออเอาเลยเอาเลยลำ
เอาอายไหมเอาลำด้วยให้
ลำด้วยลำด้วยทำยังไงนะ
ให้แม่ผู้ใหญ่ลำด้วยให้แม่ผู้ใหญ่ลำด้วย
แม่ผู้ใหญ่ลำด้วย
โอ้ท่านี้ท่าลำกวนนะลูกท่านี้ท่าลุงเลยนี่ท่าลุงเลยนี่
เหรอถ้าลงจริงไหมเนี่ย
ท่าลุงเลย ท่าลุงพลเลยนะ
เอ้า
โอ้
โอ้มือน่ะดูมือน่ะดูสิมือน่ะ
ย
โอ้จีบมือเลยน่ะ
เขาจะจีบมืออย่างนี้ไง
โอ้
ดู
ไม่ต้องดูแม่ผู้ใหญ่แล้ว ค่อยมีท่าค่อยแล้ว
ไม่สนแม่ผู้ใหญ่เลย
ท่าเพิ่นเองเลย
ท่าเพื่อนเองเลยโอ้ยอะไรเข้าสิงนะลูกเนาะ
โอ้จีบมือน่ะโอ้โห
เดี๋ยวโดนเด็กนะเด็กกำลังอยู่นะ หนูน้อยหนูน้อย
เอาแข่งกันแม่ผู้ใหญ่เลยลูกแข่งเลยน่ะ
FC น้อยมาจากอุบลนะเนี่ย
โอ้โห
แข่งกับแม่ผู้ใหญ่อู้หูย
FC น้อยมาจากอุบลนะคะ
ตั้งใจมากเลยตั้งใจมากเลย
มาจากไหนคะนี่
อุบลจ้า
ยวก
โอ้ยสุดยอดเลยค่ะลูก
ยวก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 
ถ้าผู้หญิงวิ่งนะสุดยอดแล้วขนาดผู้ชายนะเนี่ย
ยวกยวกนะ
แม่ต้องมาลำข้างหลังให้เพื่อนดู
หนูเหรอคะ
ใช่
โอ้
ไม่เขา
นั่นยวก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 
พอท่าเขาเอง
ยวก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 
แหม มีเล่นเอวด้วย
ยวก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 
มีเล่นเอวด้วย
ยวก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 โอ้โห
วันนี้แหละ
คนรุ่นเยาว์
ใครเนาะลูกใครเนาะ
โอ้ ย ยวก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 
สุดยอดสุดยอดเลยลูก
ยวกยวกยวก้
โอ นี่นะคะกองเชียร์นะคะ FC ทุกคน
โอ้โห
FC ตัวน้อยนะคะนั่น
โยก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 
ไม่ปวดเอวเลย
เอาเล่นเอวด้วยลูก ยวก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 
โอเคนะคะนี่ก็เป็น
ยวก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 เล่นเอวด้วย
สุดยอดเลย สุดยอด
เนี่ยซุปเปอร์จิ๋วของแท้
โอ้ ย
เอวเล่นเอว
มันมันสายเอวเลยนะ
<laughs> ใส่หัวด้วยลูกใส่หัวด้วย
ดูมือเขาด้วยนั่นน่ะสุดยอด
เอาใส่หัวก็ใส่
หันหน้ามาหันหน้ามาครับ
หันหน้ามาทางนี้ลูก
ทางนี้ครับกล้อง
หันหน้ามาทางนี้
น้องไม่อายกล้องด้วย
น้องไม่อายกล้องครับโอ้
กล้องอยู่นี้กล้องอยู่นี้กล้องอยู่นี้
โอ้ย เอาทำอะไรน่ะตีหวยได้นะนั่น
สวัสดีจ้า
โอ้ยสวัสดีครับ
จ้าจบคลิปนะจ้า
เอาเพลง
เอาอีกเอาอีก
3 นาที
เพลงภูไทยเร็ว
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ไม่เป็นไร3 นาทีก็ได้3 นาทีก็ไปต่อเอง
เพลงเดิมเพลงเดิมเลย
ตาไม่ต่อตาก็แค่3 นาทีก็ได้
เพลงเดิม
เพลงผู้ไทยมันจะช้าได้หนิ
ยาหนิงเอ้ย
เอาเพลงผู้ไทยเลย
ขัดจังหวะแล้ว
ขัดจังหวะ
เพลงผู้ไทยเลย
ทำไมไม่มี
ดนตรีขึ้นดนตรีขึ้น
ดนตรีมาดนตรีมา
เดี๋ยวนะคะ รอดนตรีก่อนนะคะ
ชวนแม่มาลำด้วยชวนแม่มาลำด้วย
น้องเขามาจากอุบล
มาจากอุบลค่ะ
FC ตัวน้อย
อุ้ยโอ้ยสวยมากเลยนะเขาลีลาเขานี่อุ้ยป้าคำใสอายเลยนะคะ
ผู้หญิงผู้ชายครับ
น้องเขานะคะเขาจะหล่อแล้วก็สวยหล่อเหมือนพ่อสวยเหมือนแม่นะ
อันนี้ผู้ชายหรือผู้หญิงนี่
ไม่ให้แม่เขาอยู่ข้างหลัง
เหมือนผู้หญิงมากเลย
ผู้ชายนะผู้ชาย
วันนี้ลุงจิมมี่จะได้เสียเงินค่าขนมนะคะ
อายเลยเจ้า
โอ้โห
ยังไม่ยอมนะยังไม่ยอมแพ้นะ โอเค
เดี๋ยวดนตรีมานะลูก
น้องชื่ออะไรครับ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย ตาชู้ไม่ได้เลย
ตาสู้ไม่ได้เลย
ตา
มาอีกแล้ว
สู้น้องเขาไม่ได้
ตา
ใครมี
เงียบๆหน่อยค่ะ <laughs> เสียงดนตรีขึ้นนะคะ มันน่าจะเอาเพลงแม่มาเนาะ
น้องเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ ชื่อน้องอะไรครับ น้องกายโอ้ยโตมาหล่อนะเนี่ย เก่งเก่งเก่งไปละไปกับคุณยายละ
น่ารักมากเลย โอ้พ่อก็หล่อแม่ก็สวย
ตาชาญได้ยินไหมตาชาญยังไม่ได้ยิน FC เรียก
โอ้ถ่ายรูปกับตาชาญนะคะนี่ค่ะน้องเล็ก
เอาน้องเล็กก็มาถ่ายด้วยนะคะ
ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์
ครับ FC มาจากอุบลนะคะ
จ่ายค่าขนมหน่อยลุงจิมมี่ ให้ไปจ่ายค่าขนม
ตาซานจะจ่ายแล้วเหรอ
ลุงจิมให้ติ๊บหน่อยลุงจิม
ให้ติ๊บน้องน้องเขาหน่อย
โอ้โหลืมได้ไงลุงจิมมามา ลุงจิมสายเปย์อยู่แล้ว แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงแป๊บนึง
ถ้าเสียงดนตรีดังนะ
ตาลงคลิปก่อนนะ ลงคลิปหนูน้อยลำก่อนนะแป๊บเดียว
น้องกาย
ตาชาญก็กำลังลงคลิปน้องนะครับ